มีถนนอยู่สายหนึ่งที่คนพื้นที่เรียกว่า โค้งศพ ทุกปีจะมีอุบัติเหตุเกิดตรงกิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ด ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากความประมาท หรือเพราะบางคนที่ยังไม่ไปไหน คืนนี้คือเรื่องของกลุ่มเพื่อนที่ขับรถผ่านถนนสายนั้น และมีเพียงเสียงหนึ่งที่ยังเล่าต่อได้
เสียงฝนโปรยบางๆ กระทบกระจกหน้ารถดังแผ่วเบา เส้นทางสายเอเชียยามค่ำคืน ดูเงียบกว่าปกติ มีเพียงไฟหน้ารถสาดแสงไกลออกไปจนสุดขอบถนน นัดขับรถซีดานสีเทาคันหนึ่ง มุ่งหน้าไปทางภาคเหนือกับเพื่อนอีกสี่คน คือ ฟ้า แฟนสาวของเขา มิวกับเจ คู่รักเพื่อนสนิท และโอม ช่างภาพสายลุย พวกเขาออกเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่บ่ายแก่ๆ ตั้งใจจะไปพักที่รีสอร์ทบนดอยที่เคยไปด้วยกันสมัยเรียน เป็นทริปที่วางแผนกันมานาน เพื่อย้อนความทรงจำในวันเก่า เสียงเพลงยุค สองพัน ดังคลออยู่ในรถ ทุกคนพูดคุยหัวเราะ เสียงล้อบดถนนเปียกดังสม่ำเสมอ โอมถือกล้องโกโปรถ่ายบรรยากาศในรถ ให้ตายเหอะ ทริปนี้ต้องมีผีแน่ๆ มิวพูดขำๆแล้วหัวเราะ โอมตอบว่า ถ้ามีก็ถ่ายไว้เลยดิ เดี๋ยวได้ลงช่อง ไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดนั้นจะกลายเป็นจริง สอง โค้งศพ เวลาล่วงเข้าสี่ทุ่มครึ่ง ฝนเริ่มลงเม็ดหนา ถนนมืดสนิท มีเพียงป้ายข้างทางที่เขียนว่า กิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ด ข้างถนนมีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ ใต้แสงไฟทางสีเหลืองหม่น มีพวงมาลัยแห้งคล้องอยู่เต็มไปหมด โค้งนี้เขาเรียกโค้งศพ ฟ้าพูดพลางชี้ไปทางศาล เมื่อก่อนมีรถตกตรงนี้บ่อยมาก เขาว่าผีเฝ้าอยู่ มิวหัวเราะ อย่าพูดแบบนั้นเลยน่า เดี๋ยวคืนนี้ฝันร้าย นัดหัวเราะตาม แต่ในใจกลับรู้สึกหนาววาบ เพราะตอนขับผ่านโค้งนั้น เขาเหมือนเห็นเงาอะไรบางอย่าง ยืนอยู่กลางถนน แวบเดียวเท่านั้นก่อนที่ไฟหน้ารถจะดับแสงไปอีก เห็นปะ เมื่อกี้มีคนยืนกลางถนน โอมพูดขึ้นพร้อมเปิดคลิปในกล้อง แต่ในภาพกลับไม่มีอะไรเลย นอกจากเงาดำๆ คล้ายเงาคนห้าคน สะท้อนในกระจกหน้ารถ สาม เสียงที่ไม่มีใครพูดถึง ฝนยังตกไม่หยุด เสียงน้ำกระทบหลังคา ดังต่อเนื่อง ระหว่างทาง เจเงียบไป ไม่พูดอะไรเลย ฟ้าถามว่า เหนื่อยเหรอ เจส่ายหน้าและพูดเบาๆว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อในรถ ทุกคนเงียบ นัดพยายามทำบรรยากาศให้กลับมาเป็นปกติ เปิดเพลงขึ้นอีกครั้ง แต่ทันใดนั้น เสียงในวิทยุก็ขาดหายไป มีเพียงเสียงซ่าๆของคลื่นรบกวน ท่ามกลางเสียงรบกวนนั้น มีเสียงหนึ่งดังลอดออกมาชัดเจน เสียงผู้หญิงพูดว่า ห้าคน ครบแล้ว นัดรีบปิดวิทยุทันที บรรยากาศในรถเงียบสนิท ไม่มีใครพูดอะไรต่ออีกเลย สี่ เสี้ยววินาทีแห่งความตาย ฝนตกหนักขึ้นจนปัดน้ำฝนแทบมองไม่เห็น แสงไฟจากรถสิบล้อสวนมาส่องตรงตา นัดรีบหักหลบไปทางซ้าย ทันใดนั้น เสียงของมิวตะโกนลั่น นัด ระวัง เสียงเบรกดังสนั่น เสียงกระจกแตก เสียงเหล็กบดกัน ทุกอย่างมืดสนิท ในความมืด นัดได้ยินเสียงฟ้าครางเบาๆ เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอ เย็นเฉียบ กลิ่นเลือดลอยอบอวลเต็มรถ ก่อนที่สติของเขาจะดับวูบลงอีกครั้ง ห้า ตื่นขึ้นในความว่างเปล่า นัดลืมตาขึ้น ท่ามกลางความเงียบ ฝนยังตกเบาๆ รถพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง ไฟหน้ารถหักโค่นลงพื้น เขาพยายามปลดเข็มขัดนิรภัย แล้วคลานออกมา เสียงสายฝนชโลมร่างจนหนาวสั่น เขาหันไปมองในรถ ฟ้าก้มหน้าพิงกระจก เลือดไหลจากมุมปาก มิวกับเจ นั่งนิ่งเหมือนหลับ ส่วนโอมไม่มีในรถ โอม เขาตะโกน แต่เสียงตอบกลับคือความเงียบ นัดเดินลัดเลาะไปตามถนน หวังจะขอความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่เจอคือความมืดกับศาลไม้เก่าๆ ที่เหมือนอยู่ใกล้แค่ไม่กี่เมตร ทั้งที่เขาขับผ่านมาไกลแล้ว เขากลับไปดูรถอีกครั้ง แต่รถหายไปแล้ว เหลือเพียงรอยยางไหม้บนถนน และรอยเท้าห้ารอย จางๆลากเข้าไปในป่าข้างทาง หก พวกเขากลับมา นัดเดินตามรอยเท้าไป เสียงฝนค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจตัวเอง แล้วเขาก็เห็นเงาคนยืนอยู่ไกลๆ ฟ้า มิว เจ และโอม พวกเขายืนเรียงกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ในความมืด ทุกคนยิ้ม ยิ้มที่แปลกประหลาด ขอโทษนะ ที่ขับเร็วไป นัดพูดเสียงสั่น ไม่มีคำตอบ ฟ้าเดินเข้ามาหาเขา จ้องตาเขาแล้วพูดเสียงเย็นเฉียบ เราไม่ได้โกรธนายหรอก แต่เราเหงา นัดเริ่มถอยหลัง แต่ร่างของเพื่อนทั้งสี่ก็เริ่มเดินตาม มิวพูดต่อว่า เราอยู่ด้วยกันมาตลอด หกคนแล้วนี่ หกคน เจตอบเบาๆว่า ก็มีนายด้วย นัด ทันใดนั้น นัดเห็นตัวเอง ร่างของเขานอนอยู่ในซากรถข้างทาง เลือดเต็มใบหน้า ดวงตาลืมค้าง เจ็ด โรงพยาบาล นัดสะดุ้งตื่นในโรงพยาบาล เหงื่อท่วมตัว หมอและพยาบาลยืนล้อมอยู่ หมอบอกว่าเขารอดคนเดียวจากอุบัติเหตุเมื่อคืน ส่วนเพื่อนทั้งสี่เสียชีวิตหมด นัดไม่พูดอะไรเลยตลอดทั้งคืน เขาเอาแต่จ้องไปที่โทรศัพท์ตัวเอง ในเครื่องมีวิดีโอโกโปรที่โอมถ่ายไว้ก่อนเกิดเหตุ เขากดเปิดดู ภาพในรถตอนหัวเราะกันปกติ จนถึงจังหวะที่โอมพูดขึ้นว่า ในรถเราห้าคนใช่ไหม แล้วเสียงผู้หญิงอีกเสียงตอบว่า หกสิ มีนัดด้วย เขาขมวดคิ้ว เพราะในกลุ่มพวกเขาไม่มีใครชื่อนัด แปด ความจริงที่ไม่มีใครอยากรู้ เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจมาที่โรงพยาบาล เขาให้นัดไปชี้ตัวผู้เสียชีวิตเพื่อยืนยันชื่อ นัดเดินตามด้วยอาการมึนงง ในห้องเก็บศพมีศพเรียงอยู่ห้าร่าง ตำรวจเปิดผ้าคลุมออกทีละคน มิว เจ ฟ้า โอม แต่ยังมีอีกศพหนึ่งที่ตำรวจพูดว่า ศพคนนี้น่าจะเป็นคนขับ เราเจออยู่เบาะหน้า นัดนิ่ง หัวใจเต้นแรง ตำรวจยื่นบัตรประชาชนที่เจอในกระเป๋าเสื้อศพให้ดู บนบัตรนั้นเขียนชื่อว่า ณัฐพล กิจสมบัติ ชื่อของเขาเอง เก้า เสียงเรียกจากอีกฝั่ง ทุกอย่างเงียบ นัดถอยหลังช้าๆ จนหลังชนกำแพง เขาหันไปมองกระจกในห้อง ไม่มีเงาของตัวเอง เสียงฝนกลับมาดังอีกครั้งทั้งที่อยู่ในห้องเก็บศพ กลิ่นเลือดคละคลุ้ง และเสียงของฟ้ากระซิบข้างหูเบาๆว่า เราบอกแล้วไงนัด ไม่มีใครกลับคนเดียวหรอก นัดหันไป เห็นเพื่อนทั้งสี่คนยืนเรียงกันข้างหลัง ยิ้มเหมือนคืนวันนั้นในรถ ก่อนที่ไฟทั้งห้องจะดับลง เหลือเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ และภาพสุดท้ายที่เห็นคือ ร่างของเขาเองที่ค่อยๆเดินเข้ามายืนรวมกับเพื่อนทั้งสี่
In the silence of the night, dreams begin to take flight. Whisper.